สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีในช่วง บ่ายๆของวันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคม 2565 นะครับ วันนี้ผมก็ลงมาในฟาร์มโทเปียนะครับ ปลูกป่าตามจินตนาการนะครับ ของผมอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ลงมาเพื่อปลูกต้นไม้นะครับ วันนี้ก็ปลูกต่อเนื่องนะครับ ผมจะปลูกอยู่เรื่อยๆครับปลูกได้วันละเล็กวันละน้อยนะครับ วันนี้นี่มาปลูก ขนุนสัมปะโลนะครับ ไม่ทราบว่าเคย ได้ยินชื่อกันหรือเปล่านะฮะเป็นขนุนที่ว่า ปลูกไว้ กินเม็ดนะครับใบเขาจะคล้ายๆกับ ต้น สาเกนะครับ นี่ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือห้วยจันเสื้อนั่นเองนะเนี่ยปลา ว่ายอยู่เยอะแยะเลยนะครับนี่ครับ ปลาก็เป็นพวกจำพวกปลาซิวปลากระดีนะครับปลาดุกปลาโฉน พวกกบเต้าปูนา อย่างมีอยู่นะครับ วันนี้เดินลงมา ปลูกต้นไม้เนี่ย ได้กลิ่นหอมเลยนะครับ หอมมา ชวนน้ำลายเลยนะครับวันนี้ อันนี้ก็เป็นกอไผ่นะอันนี้ไผ่ว่านผมปลูกไว้นานเลยครับ กอนี้นะ นี่ปลูกไว้ยึดตะลิ่งด้วยนะครับ ประโยชน์อีกอย่างคือได้กินนอ ครับผม วันนี้เนี่ยครับหอมมาครับ เดินลงมานี้ได้กินได้ใกล้เลยครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ กอระกำนะครับ ระกำนะครับ น่าจะสุกแล้วครับเพราะว่ากลิ่นเขาหอมมาก วันนี้ก็ เป็นอีกวันนะครับที่ว่าอากาศค่อนข้างจะดีนิดนะครับ บรรยากาศก็สลัวสลัวนิดนึงครับไม่ร้อนแรงนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดู นี่เองนะครับ นี่เองเจ้าของกลิ่นนะครับเจ้าของกลิ่น แต่โชนี้เนี่ย ยังไม่สุกดีดีนะครับ เพราะว่ายังไม่แดงเต็มที ที่แดงเต็มทีน่าจะเป็นโชว์ข้างใน เดี๋ยวแป๊บนึงครับ คือ นู่นครับโชว์นู่นโชว์นู่น นี่โชว์นึง นู่นนะครับมาแดงเลยนะครับ แดงเปล่งปลั่งหอมเลยนะครับ หอมหมากระกำนี่เป็นระกำเปรี้ยวนะครับปลูกไว้นานมากแล้วครับ ตรงนี้จะเป็นระกำทั้งนั้นนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะ ตัดเขานะครับกลับบ้านครับไป ตำน้ำพริก ไปแจกจ่าย ให้กับเพื่อนบ้านญาติพี่น้องข้างเคียงนะครับ ครับนี่พอลุดจากโกรกรรมก่อนนี้นะครับ ก็เป็นซาตรงนี้เป็นซาเก่านะครับถ้าได้ดูคลิปก่อนๆเนี้ยซาเก่าลูกเนี้ยเป็นซาที่พอผมขุดไว้นะครับ ใช้ แบ็คโฮนะครับใช้แบ็คโฮพอผมไม่ได้ขุดเอง ใช้แบ็คโฮถึง รอบขันซาเนี่ยผมก็ ลงกล้วย มะพร้าว อะไรก็แล้วแต่นะครับตามจินตนาการนะครับผมใช้ ตามจินตนาการเลยผมไม่มีหลักวิชาการนะจินตนาการนะครับจินตนาการล้วนๆผมไม่มี วิชาการนะเพราะว่าผม ไม่มีความรู้ผมไม่ได้เป็นร่ำเรียนเกษตรอะไรนะผมก็ปลูกตามที่ ผมจินตนาการว่ามันจะเติบโตอะไรไปอย่างไงมันอยู่อย่างไงนะครับผมก็ปลูกตามนั้น นี่ก็สูตรเดิมนะครับมาก็ผมนี่ก็คือเป็นแบบ ในหนึ่งลุ่มเนี่ยมี3ต้นเหมือนเดิมแต่ว่าปลูกห่างกันนิดนะครับนี่หนึ่งครับ สองครับนี่ ลูกที่สามนี่เขาอย่างเตี้ยเตี้ย นี่นะครับ แล้วก็ นี่ก็เป็นกล้วยนี่ก็เป็นกล้วยผงลาหรือกล้วยตานีนะครับ นี่มะพร้าว ผมก็ ฟังไว้ตามนี้ครับตามขันคู่เอ้ยขันโบนะครับ นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ว่าเอามา ฟังไว้นะครับ ก็คือสับปะรด นี่คือสับปะรดฉีกตานะครับ สับปะรดฉีกตาได้พันธุ์มาจาก ทีมงานเอามาฝากนะครับจากปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็ นี่ครับก็จะมี หัวข่านะครับหัวข่านี่ผมก็จะปลูกแบบนี้ หัวข่าเนี่ยผมจะฝังไว้ตามใต้โคนต้นกล้วย นี่ครับ โคนต้นกล้วยนี่ครับต้นกล้วย กล้วยโพงลาหรือว่ากล้วยตานีนั่นเองนะครับ นะครับที่ว่าเห็นไกลๆนี่ก็คือต้นในนั่นนะครับ ต้นตีนเป็ดนะครับที่ว่าดินเขาถมโคนเขาถึงเขาตายนะครับ นี่ก็เป็น ตอนนี้เป็น ดารานะครับ ดารานะครับตอนนี้ นี่ผีคนนึงเขาก็เอามาให้พวกเรามาฟังไว้ตรงนี้เนี่ยตอนนี้งอกแล้วนะครับ ถึงอันนี้จะเป็นหัวข่าเนี่ยผมจะฟังไว้ตามใต้ โคนกล้วยนะครับตามใต้ต้นกล้วยนี่ต้นกล้วยนี่ก็นี่ เทงนี่เป็นนอกมันนะครับนี่ตอนดังเดิมตอนแหมมันตอนนี้ นี่ครับตอนนี้ ตอนแหมก็นะครับ ตอนนี้ ถึงก็ผมก็จะ นอกจากหัวข่าเลยนะครับ ตามใต้โคนกล้วยผมฝังไปด้วย มะขามนะวันก่อนผมเอามะขามมาเม็ดมะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับ นี่ผมก็มาฝังไว้นี่เขางอกขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ฝังเหมือนเดิมนะครับก็คือว่า3เม็ดเหมือนกันครับนี่หนึ่งนะครับ นี่ครับ สองครับ ยอดนี้อย่างจิ้วๆอยู่นะครับ สามครับสาม ซึ่งก็ตาม ลึกลงไปอีกนะครับ ตายนี้นะครับ นี่ครับ เต็มไปด้วยกระชายนะนี่ใบเขา ต้นกระชายนี่ครับกระชาย นะครับ กระชายนะครับ นี่ในหนึ่งโคนกล้วยนะครับจะมีมะขามเปรี้ยวยักษ์3ต้นมีกระชายมีหัวข่านะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะเอา อย่างอื่นนะครับมาเน็บไว้อีกพวกไม้ป่าด้วยเนี่ย มันยังมีที่ว่างนะผมก็จะเน็บไว้ตามโคนกล้วยอะไรแบบนี้ครับ นี่ครับตามโคนกล้วยนี่ก็จะมีข่า ตอนนี้ใบยอดเขากินร้อยนะครับมันปู ยอดมันปูนะครับ ก็มาฝังไว้ไกลๆโคนกล้วยนะครับ เพื่อว่า ความชุ่มชื้นของโคนกล้วยนี่เพราะกล้วยเขาเป็นพืชอวบน้ำนะครับ ต้นไม้หรือว่า หัวข่าได้ที่ฝังไว้เขาก็ได้ อาศัยน้ำ นะครับ ด้วยนะครับ นี่ผมฝังไปถั่วแล้วครับมีถั่วมันก็ผมนี่ก็เป็นหัวข่าอีกแบบนึง นี่อยู่ไกล ใต้โคนมะขามป้อม นี่เป็นต้นมะขามป้อมนะครับ ก็จะมีนะ มีกาแฟ ครับใต้นี้ก็มีนะครับกาแฟครับนี่สังเกตดูนะครับล้อมรอบไปด้วยนี่ต้นคล้อยนะครับต้นค ล้อยหรือคอยนั่นเอง ที่เขาเอาไปทำไปซี่ฟันนะครับ นี่ก็คือ กาแฟนะพันธุ์โรบัสต้าใต้กาแฟมี สับปะรดนะ นี่ครับสับปะรดครับมา นี่ก็มีข่าอีกนะครับมีข่ามีกล้วย นี่มีงอครับงอตอนนี้พันธุ์สีทองนะ นี่ก็มี ไผ่นะ ต้นไผ่ ไผ่นี่ผมได้มาจากป่าไม้นะครับ แล้วก็มีเนี่ยกะเพรานี่ต้นกะเพรานะครับ ซึ่งใต้กะเพรานี้ก็ยังมีอีกนะครับนี่ ครับ ใบ ผักชีฝรั่งนะหรือผักชีใบเลื่อยนั่นเองอ่ะนี่เมล็ดเขาสุกแล้วนะครับ นี่เดียวก็จะ ล้นแล้วงอกเต็มเลยครับเวลาตัดหญ้านะผมอาศัยว่าผมจะตัดเขาเลยนะตัดไปเลยไม่ต้องสนใจครับเดี๋ยวก็จะแตกใบขึ้นมาไหมนะครับแล้วก็นี่ก็ดอกอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมถ้าตอนแห้งเนี่ยผมจะต้นไปถึงพาไปวางไว้นะครับผมย้ายงอกตรงนี้ก็พาไปวางไว้ นี่ก็เป็นต้นหัวข่า นะครับ นี่ต้นข่านะครับนี่ปลูกเองทั้งหมดนะครับปลูกเองทั้งหมดซึ่งอันนี้ ก็คือไผ่ สร้างมนนะครับอยู่ติดกับโรงห้วยนะครับตรงนั้นเป็นโรงห้วย นี่ นะ ห้วยจันเสือ นี่ห้วยจันเสือ นี่ก็ เอา <laughs> กล้วยนะครับแต่ว่าได้แบบจิ๋วมากกล้วยเล็บมือนะ อันนี้น่าจะเล็บมือของเท พอถ้าใหญ่กว่านี้น่าจะเป็นกล้วยนิ้วมือ นะครับ ถึงงานนี้ นี่เป็นต้น เอื้องไม้นานะครับนี่ผมก็ไปขุดมาปลูกเหมือนกัน ผมชอบ ในฟอร์มของเขานะครับ ก็ไปห้ามาปลูก อยากปลูกอะไรก็ปลูกนะครับพอผมบอกเลยผมปลูกตามจินตนาการนะครับ นี่ก็คือนี่ต้นมะฮาด ต้นมะฮาดนี่ก็คือ เขามางอกเองนะครับ ใต้มะฮาดนี่ก็มีนะครับ มีนี่ มากกับ นี่มาก แต่ว่ามากเนี่ยผมไปโทนก็มาผมไม่ได้มาฟังตอนเนี้ย โทนต้นก็มามันก็จะเขาเรียกว่าถ้าภาษาบ้านผมก็เรียกถด มันจะโตชา เนี่ยอยู่ไกลตอนกลวยมันเดิม ครับ นะครับตรงนี้ก็ ตายกลวยเนี่ย ตายกลวยเดิมเนี่ยนี่ต้นฮาดนะครับ นี่มีหัวมัน นี่ยอดมัน ครับนี่มันนะ ก็ฟังไว้นะครับเผื่อทั่วเหล่านี้นะครับ มีประโยชน์นะครับสะสมคาร์โบไฮเดรตไว้นะครับวันหนึ่งถ้าวันมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราก็ยังพอมีกินนะครับพอประทังชีวิตนะครับ เพราะพอผมเนี่ยผ่านยุคการต้องต่อแถวเพื่อซื้อข้าวสารมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการ ปลูกฝังอะไรต่างๆเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างผมก็จะได้จากผมมานะครับ เคยข้าวแถวแต่ผมจำไม่ได้เลยว่าคนละกี่กิโลแต่ต้องข้าวแถวซื้อข้าวสารนะครับ พอผมเคยผ่านยุคนั้นมาครับแต่ก็ยังอยู่รอดเพราะเรา อยู่ในพื้นที่ที่ว่าเราสามารถปลูกนะครับหลายสิ่งหลายอย่างได้ นะครับ นี่ก็ปลูก มากนี้ก็ผมโทนมาเหมือนเดิมนะครับ มากนี้ก็โทนมา ซึ่งเอาอันนี้ครับปลูกผมปลูกเยอะนะครับนี่พื้นที่นิดเดียวนะครับ นี่ก็จะเป็น ตอน อะโวคาโด ครับอันนี้เขาก็ให้ผมมานะครับ อะโวคาโดครับแล้วก็นี่ก็ ครับ นี่มะม่วงเบามะม่วงเบาใต้ ครับมะม่วงเบาใต้ ผมจะไม่ค่อยจะเน้น มะม่วงไอ้ที่ว่าเขา เพื่อการค้าการขายอะไรต่างนั้นนะครับผมไหวกินนะครับ นี่ก็จะเต็มไปด้วย หัวข้าแล้วนะครับหัวข้า เนี่ยสับปะรดนี่อยู่ใต้กอไผ่นะครับ นี่ก็จะเป็นมะพร้าว นี่ในซาที่ว่า ยุคพอผมนะครับลุงนี่ก็ยังมีปลาเยอะนะครับนู่นครับเดี๋ยวซูมมาดูครับ เห็นไหมครับ นั่นครับวายอยู่ครับ ตัวใหญ่ไหมครับ นะครับ ครับปลา นี้นะครับ วายมาแล้ว ก็ยังมีลายปลานะครับในนี้ปลาโฉนปลาดุก เยอะแยะมากมายครับในบ่อนี้ครับ ตอนนี้ก็เป็นสับปะรดจีกตาเหมือนเดิมนะครับนี่ก็เป็นต้น ชมพู หรือว่า ภาษาเราเรียกฝรั่งแต่บ้านผมเรียกชมพูนะครับไอที่ว่า เป็นชมพูก็เรียกชมพูไอ้นี่ก็เรียกชมพูครับ นี่ก็เป็นสับปะรดชีกตาเหมือนกันนะ ยังไม่สุกที เนี่ย เขามาให้ผมก็ฟังไว้นะอันนี้ก็มากกับ มากนี่อันนี้ก็อายุไกลกับกล้วย ครับนี่ตอนมันปู มี คือ ฟังไปทั่วๆนะกาแฟ ครับ นี่ก็อะไรมะกอก อินโดมะกอกอะไรเนี่ยครับผมชื่อจำไม่ได้ แล้วก็มีกาแฟ มี ต้นคานะครับ นี่ก็จะเป็นทุเรียนเทศ เรียนน้ำบางคนเรียนนะครับอันนี้ทุเรียนเทศ อันนี้ครับ ตะไคร้ ไคร้บ้านผม นี่ก็จะเป็นซางมุนนะครับปลูกไว้ถั่วครับนี่ก็เป็นต้นหัวข่าเองนะครับ ถัดมาก็จะเป็น กาแฟนี่เป็นพันธุ์โรบัสต้านะครับ ถ้าอาราบิก้าผมเคยถ่ายแล้วไม่ค่อยต้นก็ไม่โตนะครับปลูกมาเนี่ยปลูก วันเดียวเลยครับกับต้นนี้แต่ว่าต้นเขาน้อยนึง นี่ตอนนี้ เรียกว่าแอปเปิลน้ำนะ แอปเปิลน้ำ นี่ครับสูงครับตอนนี้2 เมตร 2 เมตรแล้วนะครับ2 เมตรกว่าแล้วครับนี่ครับ นี่ก็ตาม ใต้โคนกล้วยนะครับก็จะเป็นตะไคร้ มันปู นี่ก็เป็น ตอนนี้นะผมปลูกไป จันกระโพ กาแฟนะครับข่า นี่ต้นขนุน ครับ ซึ่งนี่ก็ หัวข่าแล้วนะครับหัวข่า ฟังไปทั่วนะครับเดินไปตรงไหนก็มีแต่ ของกินของ ที่ว่าใช้ในชีวิตประจำวันนะวันนี้นะครับ นี่นะครับตอนนี้ครับนี่ กาแฟ อาราบิก้าปลูกวันเดียวครับตอนเมื่อกี้ครับ นี่ก็เป็นโซนเคลี้ยงนะครับโซนเคลี้ยงเนี่ยผมเคยมาใต้ให้ดูไปแล้ว นะครับนี่ครับ ก็ ใครที่ว่ามีที่ดินนะครับ ก็ มาทำไว้นะครับอย่าปล่อยให้ว่างเป็นอวกาศเป็นอากาศอยู่นะครับ อย่างน้อยเราปลูกวันละต้นนะครับ10 วัน 10 ต้น เดือนหนึ่งอย่างน้อยๆแล้ว30 ต้นนะครับถ้าเราปลูกวันละต้นนะครับ นี่ผมก็ไม่ได้ว่านั่นนะผมทยอยปลูกครับนี่เป็นต้นกล้วยนะไอ้ต้นเนี่ยต้นกล้วยต้น ขลบ ต้นคลบนะ พวกมากพวกอะไรเนี่ยนี่ผมก็ทยอยปลูกนะมากนี่ผมฟังมาจากลูกเลยนะครับ เอาลูกมาฟังมาเลยครับคือผมไม่มีเวลาไปโผไปได้นะครับ ผมก็ค่อนข้างจะเป็นคนคือทำเนี่ยเป็นยังไงครับทำแบบสไตล์ขี้เกียจนะครับ คืออะไรที่ผมฟังได้ผมหว่านเมล็ดเข้าได้ผมจะ ไม่เสียเวลาโผเลยนะครับนี่ก็ อยากให้ทุกคนนะครับ ที่มีทีนะครับ ลองมาทำดูนะครับเพื่อวันหนึ่ง มันจะมีประโยชน์สำหรับชีวิตนะครับ เหมือนผมเนี่ยผมก็คือว่าตอนนี้ผมก็ พยายามทำอยู่แต่ผมเนี่ยไม่ใช่เกษตรกรนะผมทำหน้าที่ของผมนะทำหน้าที่ที่จะ สร้างความมั่นคงทางด้านทรัพยากรไม่ว่า เป็นทางด้านอาหารพลังงานนะครับ คือมันอยู่ในปัจจัยสี่ที่เราสร้างได้นะครับปัจจัยสี่เนี่ยเราสร้างได้ เรามีพื้นดินเนี่ยเราสามารถสร้างปัจจัยสี่ของเราได้เลยนะครับ นะครับก็ฝากเชิญชวนนะครับถ้าใครมีที่ ทำนะครับอย่าไปคิดว่าเอ้ยมัน อย่างนูนอย่างนี้นะครับปลูกเร็วจะได้ได้ไม่ได้นะครับลองดูครับ นี่ก็ผมปลูกอยู่ทุกวันนะครับไม้ป่าได้ผมปลูกเยอะแยะมากมายครับผมปลูกด้วยระยะ1 เมตรคูณ1 เมตรมั้งนะครับก็มีไร่ หลากหลายเนี่ยเหมือนที่ท่านให้ดูวันนี้นะครับก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการ ปลูกของผมนะครับ ว่าผมปลูกไปทั่วนะครับผมไม่มีทฤษฎีนะผมปลูกตามจินตนาการ ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะว่า มีไม้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าอย่างไรใครมีความ คิดอะไรอย่างไร นะครับ ก็ ลองดูครับ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราสร้างเองได้นะครับ ครับผมก็ต้องกล่าวคำว่า ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ